สวัสดีครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเว็บไซต์ Play OK นะครับ มาเล่นกับผู้เล่นทางบ้านนะครับ เล่นเปิดขุนพลคู่ขึ้นมานะครับ เป็นม้าเทียมขุนพลคู่นะครับ เปิดเบี้ยขึ้นไปครับ นะครับ ขึ้นโคนครับ ขึ้นม้าครับ ไปครับ เราก็มาวัดกันนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ไปครับ เรามาเล่นกันตรงกลางเหมือนกันนะครับ ไปครับ เปิดเบี้ยขึ้นมาตำแหน่งนี้นะครับ ก็ไม่ว่ากันนะครับ เราก็ระเบิดเล่นกันไปเลยนะครับไปครับ ปีกอินทรีครับ เม็ดครับ มาครับ แทงไล่นะครับกินขึ้นไปครับ นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับเสริมขึ้นไปครับ มาเมอไม่ต้องสนใจนะครับ เอาม้ามาจับตำแหน่งนี้คืออะไรครับ ม้าไปครับ จับกินเบี้ยนะครับ ไล่นะครับไล่ตำแหน่งนี้ก็ ม้ากินเบี้ยไปก่อนนะครับ เราจะได้แท่นหมากนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ถอยนะครับ ถอยม้ามานะครับ เอาโคนขึ้นมากันนะครับ โคนขึ้นมากันตำแหน่งนี้ก็ ไปครับ ไล่ม้าขึ้นไปนะครับ ไปครับเปิดขึ้นไปอีกครับ กินนะครับไปครับ โคนขึ้นไปนะครับสองดอกนะครับ เบี้ยขึ้นไปครับ เบี้ยริมขึ้นมานะครับ เบี้ยริมขึ้นมาก็ไม่สนครับ ก็ เป็นโคนไปครับ เดินม้ามาในตำแหน่งนี้นะครับ เราปัก เม็ดขึ้นไปได้ไหมครับ ปักเม็ดขึ้นไปนะครับ ไปครับ เม็ดกินนะครับ โคนไปครับ ผู้เล่นท่านนี้นะครับ เป็นสายบู๊นะครับ ไม่มีถอยเลยนะครับ ถอยม้านะครับ ถอยม้าตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้เราไล่กินม้านะครับ ขึ้นไปไล่กินม้านะครับ นะครับ ขึ้นไปไล่กินม้านะครับ ถ้าม้าหนีมาตาคอควายหกนะครับ จะเอาเบี้ยไล่อีกหนึ่งทีนะครับ เดินเรือมาตำแหน่งนี้ ก็ไม่ว่ากันนะครับ เดินเรือผูกม้าไว้ก่อนครับ ผู้เล่นท่านนี้ไม่มีถอยนะครับ สุดยอดนะครับ จะหนีม้าไหมครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ จังหวะนี้นะครับ จังหวะนี้เราทำยังไงดีครับ กินม้าครับ กินม้าครับม้ากินขึ้นมาผูกนะครับ กินเรือไปก่อนครับ เอาเรือมาผูกตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่งนี้จะเล่นงานเราครับ กินม้าไปครับ อ่า สีดำใช้ม้ากินขึ้นมาแล้วนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ เปิดเบี้ยไปก่อนครับ เอาเรือมากันนะครับ เอาเรือมากันตำแหน่งนี้ครับ จะเอาเรือมาซ้อนหรือเปล่าครับ จะเอาเรือมาซ้อนนะครับ จะเอาเรือมาซ้อนนะครับ ตำแหน่งนี้ก็ นะครับ ใช้เรือนะครับ ต่อเรือไปก่อนนะครับ อันตรายนะครับ เรือสองลำนะครับ เรือซ้อนครับ กินครับ ตำแหน่งนี้ก็น่าจะเอานะครับ เอาม้านะครับ ออกมานะครับ จับกินเบี้ยนะครับ จับกินเบี้ยก็ ไม่น่าจะใช่ปัญหานะครับ เดินเรือออกเดินม้าออกมามั้งเอาเดินเรือออกมามั้งครับ ครับกินคนละตัวนะครับ ให้กินฝ่ายเดียวไม่ได้นะครับ กินตัดมาแล้วนะครับ เบี้ยกินไปครับ เขากินเรานะครับ กินเราก็เอามั่งนะครับ ลุกไปหนึ่งทีนะครับ กินครับ ทิ่มเบี้ยมาในตำแหน่งนี้นะครับ ไปครับม้าไปครับ เดินโคนขึ้นมานะครับ เดินโคนขึ้นมาก็ กดไปหนึ่งทีนะครับ จังหวะนี้ระวังโคนหายนะครับ เปิดลุกไม่ได้นะครับ เดินอะไรดีครับ เดินขุนหลบนะครับตำแหน่งนี้นะครับ ไก่เก้าฟ้าขอแนะนำนะครับ ให้ใช้นะครับ เรือนะครับ เรือกินม้านะครับ เรือกินม้านะครับ จะเข้าตำแหน่งลูกคาดนะครับ ลูกคาดกินเรือนะครับ ไปครับ เอาเรือกินนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ คู่ต่อสู้ยอมแพ้แล้วนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ